ดีครับพี่ๆครับโอ้พอดีพี่ๆโทรมาสอบถามกันนะครับพี่ว่าคลิป EP 1164ครับพี่ๆครับของเมื่อเช้านะครับพี่ๆรายการที่36 37 38หายไปไหนอยู่ๆคลิปก็ตัดไปเลยโอ้งานเข้าน้องผมเข้าไปดูจริงๆด้วยครับพี่ๆครับอยู่ๆไฟล์ช่วงท้ายหายไปเนาะพี่เนาะก็ตั้งแต่รายการที่36 37 38เรามาต่อกันครับพี่ครับเราต่อกัน3รายการพี่ๆต่อกัน3รายการเนาะพี่เนาะแล้วก็จะได้ส่งท้ายคลิปกันด้วยครับพี่ๆครับเอ้าลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยคชสิงห์ไม้แกะหลวงปู่รอดวัดบางนวนครับพี่ๆครับแบบนี้จังหวัดสมุทรสาครพี่ๆขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับไม่รู้เกิดจากความผิดพลาดเรื่องอะไรครับพี่ๆครับอยู่ๆพี่บอกว่าเอ๊ะหายไปเฉยเลยกำลังรอดูอยู่กำลังรออยู่ดูครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยเอาลองดูดูพี่เนาะคชสิงห์ไม้แกะครับพี่ครับแบบนี้หายากมากๆเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าหายากมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เรามาต่อกันนะพี่นะมาต่อกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่ครับคลิปสั้นๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้ไม้แกะนะครับพี่ครับไม้แกะแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่รอดครับพี่ครับวัดบางน้ำวนพี่ๆไม่ค่อยได้เจอเลยครับพี่ครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยเป็นคชสิงห์นะพี่นะเป็นคชสิงห์แบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยมากๆครับพี่ๆครับชอบมากๆเลยพี่ๆเห็นแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหโดนใจครับแบบนี้โดนใจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา900บาท แบบนี้เอา900บาทครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเอา900บาทนะพี่นะรายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นตะกรุดครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่37ครับพี่ๆครับรายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะวันนี้คลิปสั้นเหลือเกินครับพี่ครับคลิปสั้นเหลือเกินพี่ๆเนี่ยตะกรุด4นิ้วแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่ว่าเขาไม่ได้ถักลายจระเข้ขบฟันนะพี่เนาะพี่ๆเนาะเป็นลายโบราณครับพี่ครับแบบนี้เป็นลายเก่าครับพี่ครับลายเก่าลายดั้งเดิมแบบนี้ยุคต้นพี่ครับยุคต้นแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เป็นลายทั่วไปครับเป็นลายทั่วไปลายเฉียงแบบนี้นะพี่น้องลายเฉียงทั่วไปแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เก่าดีจริงสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าตะกั่วเขาเก่าดีจังเลยครับพี่ๆครับนี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าจัดๆสวยจริงๆครับพี่ๆครับเก่าจัดๆสวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าดีได้ความสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบดอกแบบนี้4นิ้วครับพี่ครับนี่สวยจริงๆแบบนี้เอาไป1,300 บาท แบบนี้เอาไป 1,300 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะแล้วมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับนี่นาทีที่3เรามาถึงรายการสุดท้ายกันแล้วครับพี่ๆต่อกันนะพี่นะต่อเนื่องครับพี่ๆครับขออภัยด้วยพี่ๆพี่ๆบอกว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมอีก3รายการสุดท้ายหายไปไหน <laughs> ผมก็ตกใจครับพี่ครับก็ว่าเอ๊ะผมก็อัดคลิปหมดแล้วนะพี่นะอัดครบถ้วนเลยครับพี่ครับแล้วก็จนถึงสุดท้ายก็แบบว่าเหมือนเดิมแล้วครับพี่ปิดคลิปจบเรียบร้อยผมก็อัพคลิปขึ้นไปแล้วพี่เพราะว่าระยะเวลาก็ประมาณเกือบจะ30นาทีเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆก็ดูว่าปกติดีครับพี่ๆครับแล้วฟังเสียงก็คมชัดดีครับพี่ๆครับไม่ได้ไปเลื่อนดูสุดท้ายว่าจบตรงไหนครับพี่ๆจนพี่ๆทักมาถามว่าเอ้าอีก3รายการสุดท้ายไปไหนผมก็เลยอ๋อก็ครบแล้วนะพี่ๆก็เลยต้องรีบมาอัดให้เพิ่มเติมครับพี่ๆครับแบบนี้รายการสุดท้ายรายการที่38พี่ๆครับขออภัยด้วยนะพี่เนาะแม่วันนี้ตะกุกตะกักดีเหลือเกินครับพี่ๆครับตั้งแต่กินยาเยอะๆนะครับพี่ๆเบลอไปหมดเลยครับพี่ๆครับลาย จากนารายณ์นะพี่เนาะลายจากนารายณ์ครับพี่ๆครับเอาเนี่ยเป็นไงครับพี่ๆครับไม่ได้วัดขนาดความยาวโดยรวมให้ดูเลยพี่ๆเอาเริ่มต้นกันใหม่พี่ๆตั้งสติก่อน เอ้ยรีบเลยครับพี่รีบกลับมาทำให้เลยครับพี่ๆครับรีบมาทำให้เลยพี่ๆ9นิ้วครึ่งนะครับพี่ครับ9นิ้วครึ่งแบบนี้นะเนาะความยาวโดยรวม9นิ้วครึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยๆเลยครับพี่ครับสวยๆเลยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ความยาวใบอยู่ที่ประมาณ5นิ้วครับพี่ครับ5นิ้วนะพี่เนาะมาตรฐานความยาวใบ5นิ้วแบบนี้ครับพี่ครับความยาวโดยรวม9นิ้วครึ่งความยาวใบ5นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ครับนี่ตอกลายจากนารายณ์ครับพี่ครับตอกลายจากนารายณ์แบบนี้สวยๆเลยครับพี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูตอกลายจากนารายณ์แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยมากๆพี่ครับสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับนี่ตอกลายแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ด้ามไม้ฝักไม้เก่ากึกเลยพี่ๆชอบมากๆครับพี่ครับอันนี้จะเป็นยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันครูนะพี่เนาะยันครูยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีครับพี่ครับตอกลายคมชัดดีครับพี่ๆแบบนี้สวยมากๆลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับวันนี้คลิปสั้นเลยพี่ๆคลิปสั้นเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาไป800 บาท แบบนี้เอาไป800 บาทครับพี่ๆครับ อ้าวสัญญาณกิ่งรัวๆแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1164 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับโอ้ครบถ้วนจริงๆครับพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยที่โทรมาเตือนกันครับเพราะว่าอีก3รายการไปไหนพี่ๆบอกว่ารออยู่ <laughs> พี่ๆบอกว่ารออยู่อีก3รายการสุดท้ายเนี่ยทีเด็ดเลยรออยู่ไปไหนเอ่ย <laughs> มาแล้วครับพี่ครับมาแล้วครับพี่ๆครับโอ้ขอบพระคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับพี่ๆครับนี่คือความเป็นห่วงเป็นใยกันครับพี่ๆความที่พี่ๆมีเมตตากับน้องด้วยพี่เนาะไม่ว่าจะเป็นทุกๆเมื่อวานครับพี่ๆเขาโทรมาถามสุขแล้วทุกสุขดิกว่าเสียงเป็นอะไรเสียงแปลกๆไปดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยอันนี้ผมแบบตื้นตันใจจริงๆครับพี่ๆครับเราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นะพี่เนาะเป็นพี่เป็นน้องกันครับพี่ๆครับขอบพระคุณจริงๆครับพี่ๆแล้วก็อย่างวันนี้คลิปหายไป3รายการพี่ๆยังโทรมาถามอีกว่าอีก3รายการไปไหนโอ้โหขอบพระคุณจริงๆครับพี่ครับนี่พี่ๆบอกว่า FC ตัวจริงอย่างนี้ต้องคอยตักเตือนกันบอกกันครับพี่ๆครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่ๆที่คอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คอยดูแลกันนะพี่เนาะก็ประมาณนี้ครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วครับพี่ๆก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปวันนี้เสียงอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะพี่เนาะแต่ก็ดีกว่าเมื่อคลิปเมื่อวันเช้าแล้วครับพี่ๆ <laughs> เสียงยังอาจจะแบบกำลังเขาเรียกอะไรพี่กำลังดีขึ้นนะพี่เนาะก็อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างพี่ครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับพี่ๆวันนี้ผมก็ตื่นมาแต่เช้ากินข้าวแล้วก็กินยานะพี่น้องอาจจะมีแบบเบอร์ยานิดนึงครับพี่ๆครับก็ต้องขออภัยด้วยพี่ๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมนะพี่เนาะขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ เฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่ครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะพี่เนาะที่สอบถามมาเข้ามาแล้วก็ โทรมาพูดคุยกันครับพี่ๆครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่ๆก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันพี่ๆทุกๆวันตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลา ต้องขอตัวลาก่อนนะครับพี่ๆวันนี้สวัสดีครับ